ย่างไปเบิ่งศาลเนาะครับเนาะศาลปู่คำพันธ์ ตรงนี้ที่ว่าเมื่อนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นสิมาจากเทพื้นหมู่นี้นะครับเนาะเนี่ย เทพื้นทางขึ้นไปศาลนี่ครับ ถ้าเทพื้นตรงนี้นะครับเนาะนี่ทางนี้ครับ เทพื้นขึ้นไปแล้วก็เฮ็ดเป็นลานมีคนมา นั่นแล้วก็สิได้มา นั่งกราบนั่งไหว้นะครับเพราะว่าที่เป็นที่แคบๆครับ ก็เลย เพิ่นอยากขยายที่กว้างๆนะครับเนาะ ขยายที่กว้าง นี่ ศาลปู่คำพันธ์นะครับเด้อนี่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเนาะ ศาลปู่คำพันธ์ นี่ครับ เดี๋ยวพอไว้สิขออนุญาตกราบไหว้ก่อนครับมาฮอดแล้วบ่กราบไหว้บ่ได้นะครับต้องกราบไหว้ก่อน เป็นเฮามาด้วยใจเฮาก็กราบไหว้ด้วยใจจุดธูปจุดเทียนบอกจะข้าวกันแป๊บนึงนะครับเด้อ ครับหลังจากพอไว้กราบไหว้ปู่เรียบร้อยเนาะครับขอโชคขอลาภขออนุญาตบาดคำปู่ ที่ได้ล่วงเกินหรือว่าได้อันใดที่ว่าล่วงเกินขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ ก็ขออนุญาตบาดคำแล้วนะครับเนาะ ก็จึงมา พาไปเบิ่งได้ตัวดีครับได้ตัวดีบัดนี้ครับเนาะไป ย่างครับเบิ่ง สถานที่ต่างๆก่อนครับไปค่อยเอามาตัวเอาตัวดีเนาะอันนี้คือสิเป็น พระประธานครับประธานองค์พระใหญ่ที่เพิ่นกำลังสิสร้างขึ้นเนาะครับเนาะ สิสร้างขึ้นสิเฮ็ดขึ้นนะครับกำลังก่อตั้งอยู่ครับกำลังเฮ็ดขึ้นอยู่แต่ว่าสิแล้วเสร็จมื้อใด นะครับสิแล้วเสร็จมื้อใดก็เลย เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่สร้างเพิ่นกำลัง ฝีมืออยู่ครับกำลังใส่ นี่ครับ พระประธานนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดองค์หนึ่งขึ้นมา ครับ แล้วก็รูป เขตรอบขอบวัดเนาะครับเนาะ เขตรอบขอบวัดก็กว้างพอประมาณนี้บ่อนวัดครับที่ สำนักปฏิบัติธรรมครับเด้อ บ่ทันได้เป็นวัดเนาะครับยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ ที่เพิ่นสร้างขึ้นก็สิสร้างศาลาแหน่ เพื่อว่าให้ปู่เพิ่นอยู่นี่ได้ เป็น ที่พัก ผ่อนเนาะครับเนาะเป็นปฏิบัติธรรมครับเนาะแล้วก็สถานที่ต่างๆครับ ยังแคบยังนั่นอยู่นะครับเนาะ โอ้มีพ่นปวกพ่นหนึ่งพ่นใหญ่อยู่นะครับเด้อ บ่ทันครับเบิ่งดอกแต่ว่าสิพาย่างเบิ่งรอบๆแล้วก็สิ พาไปเบิ่งตัวดี นะครับเนาะเอาตัวดีไว้นะ ไป ย่างเบิ่งตัวครับบัดนี้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเพิ่นก็แล้ว แห่งว่าแล้วไปพักหนึงนะครับ หน่อยนึงแล้วไปบัดนี้ย่างเข้าไปเบิ่งครับเพราะว่าปูเพิ่นได้มาแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ไว้แล้ว ครับเด้อ อันนี้ก็เป็นศาลาของปู่เด้อครับเด้อนี่เพิ่นก็ยังอยู่แบบธรรมชาติอยู่ครับ มุงหญ้ามุง อัน ไม้ มุงสังกะสี เอาไม้ไผ่ครับเป็นบ่ทันได้ถาวรครับบ่ทันถาวร อยู่แบบสมถะก่อนนะครับเนาะ อ่ะ บาดนี้ฮะกับว่าเบิ่งตัวดีจากปูนะครับเนาะอันนี้ปูคำพันธ์นะครับเด้อ ให้เห็นได้กันเนาะ อันนี้เป็นสำหรับตัวดีนะครับเนาะของปู เพิ่นเอาไว้ให้นะครับเนาะแต่ว่าเฮาเบิ่ง ตรงๆจังซี่แหละครับจะเบิ่งกลับกันเถอะ มันหลายตัวโพด เฮาไปตัดเลนเอานะครับเนาะ มันเป็น375 325ก็ได้นะครับเด้อ375 325นะ เฮาก็ไปตัดเลน2ตัวเอานะครับเนาะ คันมัก3ตัวก็เล่น3ตัวคันมัก2ตัวก็เล่น2ตัว นี่โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าเฮ็ดให้เป็นแนวทาง ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมึงเนาะ ช่วงนี้โควิดก็หลายครับโควิดก็หลาย เฮาไปใส่ก็ระมัดระวัง สวมหน้ากากอย่าให้ขาดนะครับเด้อ มันมี ผู้ติดโควิดอยู่หลายด้วยครับ ในเขตติดอยู่หันติดอยู่นี่ สร้างหัวมันเถอะเนาะเฮาก็จะไปหมองมันติดเฮาก็อยู่หมองมันบ่ติดปีอยู่ข้างๆคน อย่าเข้าไปในกลุ่มเสี่ยงหลายนะครับเนาะอันนี้เอา สำหรับอันนี้เป็นตัวดีนะครับเด้อจาก ศูนย์ปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่ครับศูนย์ปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่นะครับเนาะ ส่วน โชคลาภถ้าได้มาแล้วก็ติดต่อพ่อไหวมากก็ได้ครับเดี๋ยวพ่อไหวสิเอาขึ้นบัญชีของหลวงพ่อเลยครับบ่ต้องผ่านผู้ใด คือเขามานี่บ่ต้องผ่าน YouTube นะครับนะเข้าหลวงหาหลวงพ่อได้โดยตรงเลย ให้มันมีโชคมีลาภประกาศทักมาเด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ